เจ๊ครับ
รับอะไรดีคะ
ผมขอนมแพ็คหนึ่งครับ
ได้ค่ะรอสักครู่นะ ได้แล้วค่ะ
ทั้งหมดเท่าไหร่ครับ
ทั้งหมดสามสิบเจ็ดบาทค่ะ
เรียบร้อยแล้วนะครับ
เงินเข้าแล้วค่ะ
เจ๊คนสวยครับ
ว่าไง
คือว่า ผมมีเรื่องอยากจะปรึกษาเจ๊หน่อยนะครับ
เรื่องอะไรเหรอ
เอ่อคือ ผมอยากจะเช่าตัวเจ๊สักสองสามวันนะครับ
อะไรนะ เช่าตัว
เอ่อ ไม่ใช่แบบนั้นนะครับ เจ๊อย่าเข้าใจผมผิด ผมแค่อยากให้เจ๊แกล้งมาเป็นแฟนผมสักสองสามวันนะครับ
ฉันตกใจหมดเลย แล้วร้านของฉันล่ะ จะทำยังไง
เอ่อ ถ้าอย่างนั้น เจ๊ลองบอกค่าตัวของเจ๊มาแล้วกันนะครับ
หนึ่งหมื่น
หนึ่งหมื่นเลยเหรอครับ ผมว่าแพงไปมั้งครับ เอ่อ ห้าพันพอ
แปดพัน
เจ็ดพันแล้วกันนะครับ
งั้นก็ได้ตกลงตามนี้ แต่ต้องห้ามเกินสามวันนะ
โอเคครับ
โอ้โห นี่ ทำไมบ้านคุณถึงรกขนาดนี้เนี่ย แม่คุณเขาไม่เก็บกวาดทำความสะอาดบ้านบ้างเลยเหรอ
เออนะไปเรารีบไปกันเถอะ
โอ้ยไม่ต้องจับก็ได้คุณก็เดินนำไปสิ
ห้องนี้นะครับ แม่ครับ
ว่าไงฟีฟ่า
คนนี้เขาเป็นแฟนของผมครับ เขาชื่อมะนาว
จะพาแฟนมาเจอแม่ ทำไมไม่บอกแม่สักคำล่ะลูก
คือ ก็ก็ผมรีบกลับมาหาแม่ไงครับ ก็เลยไม่ได้บอกแม่ก่อน
สวัสดีค่ะคุณป้า
เรียกแม่สิจ๊ะ หนูเป็นแฟนกับฟีฟ่าไม่ใช่เหรอ
ค่ะ
มานั่งตรงนี้มา
ค่ะ
หนูหน้าตาจิ้มลิ้ม สวยเชียวนะ
ขอบคุณค่ะ
แหวนวงนี้ คุณย่าฟีฟ่ามอบให้แม่ วันนี้แม่มอบให้หนูนะ
ขอบคุณแม่มากเลยนะคะ
ฟีฟ่าเป็นเด็กซื่อๆ เขาเป็นคนมีจิตใจดี เป็นลูกกตัญญูมากด้วย เขามัวแต่เสียเวลาดูแลแม่แก่ๆ แถมมีโรคประจำตัวด้วย เลยไม่มีโอกาสหาแฟนกับเขาสักคน วันนี้แม่ดีใจมากเลย ฟีฟ่ามีแฟนกับเขาสักที จากนี้ไป แม่ขอให้หนู ดูแลฟีฟ่าแทนแม่นะ
แม่คะ แม่พักผ่อนก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวหนูขอตัวออกไปข้างนอกก่อน
จ้ะ
คุณป้าเขา
คุณหมอเขาบอกผมมาว่า แม่ของผมเขาอยู่ได้อีกไม่นานแล้ว ตอนนี้แค่เขาจะลุกออกจากเตียง เขายังลำบากเลย แม่ของผมเขาเป็นห่วงผมมาก ผมเลยยอมลงทุนจ้างคุณ ให้คุณมาเป็นแฟนกับผม แหวนวงนั้นน่ะ ผมขอคืนเถอะนะ
ไม่ให้ แม่ของคุณเขาเป็นคนมอบให้ฉันแล้ว มันก็ต้องเป็นของฉันสิ
ไม่ได้นะ ของชิ้นนี้เป็นของที่ย่าของผมมอบให้กับแม่ของผม แม่ของผมจะมอบให้ลูกสะใภ้ตัวจริงในอนาคต
ฉันไม่สน
นี่คุณ คุณจะไปไหน
นี่คุณมายืนมองอะไรอีก รีบมาช่วยฉันเก็บข้าวของสิ
ไม่ใช่สิ นี่คุณจะมาเก็บข้าวของทำความสะอาด ผมไม่เพิ่มเงินให้คุณหรอกนะ
อื ม ถ้างั้น ก็เอาแหวนวงนี้จ่ายเป็นค่าแรงให้ฉันก็แล้วกันนะ
ไม่ได้นะ คุณทำแบบนี้เหมือนปล้นกันชัดๆแค่คุณเก็บข้าวของทำความสะอาดไม่จะสักกี่บาทกันเชียว
งั้น แถมภรรยาให้คุณคนหนึ่ง ทดลองงานก่อนสองเดือน แบบนี้คุณคิดว่าคุ้มไหมล่ะ
คุ้มครับ
ยังมายืนมองอะไรอีกรีบช่วยฉันเก็บข้าวของสิ
ครับได้ครับ เอ่อ เมื่อกี้ที่คุณพูดอะ เป็นเรื่องจริงใช่ไหมครับ
เรื่องจริงสิ แต่ ฉันขอดูพฤติกรรมคุณก่อนนะ